วันนี้เราอยู่กับคลิปสรุปข้อมูลที่ต้องรู้ก่อนเล่น Set 16 นะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมได้จากการไปเล่นใน Playtest มานะครับ ข้อมูลก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อเข้าเซิร์ฟจริงเนอะเริ่มกันเลยครับ เฮ้ย อยากเติมเกมจังเลยแต่ก็ราคาแพงแพงเฮ้ย บังเอิญจังเลยครับ วันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำพอดีครับกับร้าน Pay to Win Top Up อยู่ข้างหลังผมเลยครับ โดยทางร้านนะครับก็รับเติมเกมยอดนิยมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Seven Knights Honkai Star Rail Teamfight Tactics Valorant หรือจะเป็น LOL นะครับ โดยทางร้านเนี่ยครับจะเป็นระบบรับเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยเวลาเติมเนี่ยครับก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี ด้วยนะครับทำให้ปลอดภัยแถมเติมไวด้วยนะครับ และราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปเติมกันนะครับ ก็อย่าลืมครับใส่ Code FREY เพื่อช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับโดยสิ่งที่เราจะพูดถึงอย่างแรกก็คงเป็นอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากตัวของเซต mechanic นั่นเอง หรือว่าตัว mechanic อย่าง Unlockable นะครับ โดยตัว mechanic นี้ทำงานยังไงนะครับ เนื่องจากเซตนี้นะครับมีตัวละครมากถึง ร้อย ตัวเนอะทำให้เขาเนี่ยคิด mechanic อันนี้ออกมานะครับ ซึ่ง mechanic ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว mechanic ที่จะล็อกตัวละครนะครับทำให้เราไม่เจอมัน จนกว่าเราจะทำ quest เสร็จนะครับ อย่างเช่นตัวของไซรัสที่ผมเอามาให้ดูนะครับ โดยวิธีการทำ quest ของมันเนี่ยคือการที่เราต้องขายจาวันโฟสองดาวครับ ขายการเรนสองดาว แล้วก็ขายลักสองดาวนะครับ และเมื่อเราทำ quest เสร็จปุ๊บ หรือว่าขายครบ สาม ตัวนะครับ มันจะ unlock ตัวไซรัสให้เรานะครับ อย่างที่ผมโชว์อยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วเนี่ยใน shop ถัดมานะครับเราจะได้ทำ quest นะครับ เราจะเจอไซรัสทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง roll เลยเนอะซึ่งตัวเซตนี้มีตัวที่ราคามากกว่า ห้า บาทนะครับอย่างเช่นตัวของไซรัสที่ราคา เจ็ด บาท ซึ่งไอตัว เจ็ด บาทเนี่ยมันคือตัวที่มีความสามารถหรือว่า potential ที่เก่งกว่าตัว ห้า บาทนั่นเอง แต่ว่าตัว quest ที่จะทำมันก็ยากขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่นของไซรัสที่แม่งต้องขายกาเลนกับลักสองดาวนะ ที่เป็นตัว สี่ บาทนะ บางทีเราอาจจะผสมมาแล้วมันอาจจะกากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น แล้วผมก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะมีพวกยอริกแล้วก็เคนเนนนะครับ อย่างเช่นยอริกคือการที่เราเล่นเวโก้สองดาวที่ใส่เทมสองชิ้นถึงจะ unlock มันได้ หรือว่าเคนเนนที่จะต้องใส่ตัวละครพวกไอโอเนียหรือว่ายอเดอร์หรือว่าดีเฟนเดอร์และทำดาวลงมาให้ได้ แปด อะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ skill ครับ บางตัวเนี่ยจะมี skill คู่กันนะครับ อย่างเช่นตัวของยาโซครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นยาโซคู่กับโยเนะนะครับ และเมื่อโยเนะร่าย skill อะครับ ยาโซมันจะไปช่วยทันทีนะครับ ส่วนตัวของโยเนะก็คือเมื่อโยเนะร่าย skill เนี่ย ยาโซก็จะ blink มาหาตัวมันนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายช่วยมัน อันนี้ก็จะเป็นตัวของ skill คู่หูนะครับ ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันจะมีตัวของ Twisted Fate Grave ด้วยนะ แล้วผมไม่รู้มีคู่ไหนอีกมั่งนะครับ ผมรู้อยู่ สองคู่นะตอนนี้ที่ผมรู้ เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวของ อี เอ็กซ์ พี ที่เปลี่ยนไป ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมสังเกตเองนะ ผมไม่รู้ว่าในเซิร์ฟจริงมันจะมาด้วยหรือเปล่า ตอนที่ผมเล่น Play Test มันเป็นอย่างนี้นะครับ คือ อี เอ็กซ์ พี ตอนช่วงเลเวลเจ็ดไปเลเวลแปดนะครับ ถูกเปลี่ยนนะครับ จากปกติตอนแรกใช้ สี่สิบแปด ขึ้นไปเป็น หกสิบ แล้วก็ตอนช่วงเลเวลแปดไปเลเวลเก้ากับเลเวลเก้าไปเลเวลสิบ มันใช้ อี เอ็กซ์ พี น้อยลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดได้พูดกันตามตรงก็คือมันลด อี เอ็กซ์ พี ทำให้เราขึ้นเลเวลไป max ได้ง่ายขึ้น คือไปเลเวลเก้าเลเวลสิบง่ายขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียก็คือเราขึ้นเลเวลแปดยากขึ้นทำให้ timing การขึ้นเลเวลอาจจะไม่ใช่ สี่ สอง สี่ หนึ่ง แบบแต่ก่อนแล้วนะครับ อาจจะกลับไปขึ้นเป็นแบบ สี่ขีดห้า แบบเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า standard หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าการปรับ เอ็กซ์ พี จะส่งผลไหมนะเรื่องต่อมาเราจะไปคุยตัวของ trait นะครับแล้วก็ role ตัวในเกมเนอะซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาที่เราเพิ่งเริ่มมาเล่น หรือว่าเริ่มแตะเซตใหม่ๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญน่าจะเป็นตัวของ role ตัวละครนะครับที่เราจะได้รู้ว่าตัว trait นี้มีตัวไหนเป็นตัว core มีตัวไหนเป็นแท้งตัวไหนเป็น damage นะครับก็เลยแยกไว้ให้แล้ว แล้วก็ให้พวกเราไปดูเองแล้วกัน แล้วก็จะมีตัวถึง unlock ให้ด้วยนะครับซึ่ง unlock ที่ผมเอามาคิดว่าน่าจะครอบคลุมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะน่าจะขาดแค่ไรตัวเดียวมั้งนะครับที่เราอาจจะต้องไปหาเพิ่มเออแล้วก็เกือบลืมนะครับ พวกข้อมูลที่อยู่ตรงนี้สามารถไปเอาได้ในเพจเฟซผมเนอะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ใน Facebook ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ไปก๊อปกันได้นะครับเผื่อใครจะมาดูกัน โดยตัว trait แรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยครับจะเป็นตัวของ Arcanist เนอะซึ่งตัว Arcanist เนี่ยครับก็จะเป็น trait ที่เป็น trait เอ พี นะครับคล้ายกับตัวของ Sorcerer ในเซตที่แล้วนะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการเพิ่ม เอ พี ให้เพื่อนทั้งทีมรวมถึงถ้าเป็นตัวของ Arcanist เองจะได้มากกว่าปกตินั่นเองนะครับ และก็จะมีตัวละครอยู่ใน trait ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ซึ่งมีตัวละครที่ต้อง unlock ทั้งหมด สอง ตัวครับ คือตัวของเวกาแล้วก็ไซรัสนะครับ โดยเงื่อนไขการปลดล็อกของเวกาคือการที่เราต้องใส่ Rabadon's Deathcap สอง ชิ้น ให้กับตัวละครนะครับหนึ่งตัว แล้วก็เอาไปสู้ หนึ่ง รอบ ส่วนสำหรับตัวของไซรัสก็คือขายจาวานสองดาว ขายการเรนสองดาว แล้วก็ลักสองดาวนะครับ โดยตัว role ในเกมก็จะมี Magic Caster เป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็มีแท้งเป็นตัวของสเวนแล้วก็นิโกะแล้วก็ fighter เป็นไซรัสนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวแบกของ comp ก็คงหนีไม่พ้นเวก้ากับลักซ์นะครับ และแท้งก็คงเป็นสเวนแล้วก็มี Magic Fighter อย่างไซรัสมาปิดบอร์ดให้ในช่วง late game นะครับบอร์ดถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Bilgewater ครับ ตัว Bilgewater เนี่ยเป็น trait ที่มีทั้งหมด แปด ตัวครับ ซึ่งความสามารถของ trait เนี่ยครับมันจะเป็น trait ที่เน้นการฆ่าตัวละครนะครับ โดยทุกๆ ครั้งที่เราฆ่าตัวละครนะครับเราจะได้เหรียญตราครับที่ชื่อว่า Silver Serpent มา ซึ่งไอตัวเหรียญเนี่ยครับจะเอามาใช้ในการเอาไปซื้อของใน shop ที่เรียกว่า Black Market นะครับ ซึ่งตัว Black Market เนี่ยมันจะมีของให้เราเลือกซื้อมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนครับโบนัส stat ให้ตัวละคร Special Loot ครับ หรือว่าพวกไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เป็นไอเทมเฉพาะของ Bilgewater ซึ่งเรายิ่งเปิดตัวของ Bilgewater เยอะก็คือยิ่งเปิดขั้นของ Bilgewater ขึ้นไปก็จะยิ่งได้ของที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงได้แต้ม Bilgewater ที่มากขึ้นด้วยนะครับ ก็คือปกติมันจะการันตีให้แต่ละ สิบแปด สามสิบ ห้าสิบห้า อ่ะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละขั้นเนอะโดยตัวที่ต้อง unlock ใน trait นี้มีทั้งหมด สาม ตัวครับ คือ Graves Fizz แล้วก็ Tahm Kench ครับ ตัวของ Graves วิธี unlock คือการที่เราเล่น Twisted Fate และใส่ไอเทม สอง ชิ้นนะครับไปต่อสู้ โดยไอเทมนี่คือไม่จำเป็นต้องเป็นไอเทมเต็มก็ได้นะครับ เป็น component กับไอเทมเต็มก็ได้เนาะ ตัวของ Fizz ครับคือต้องเล่น Yordle ห้า ตัวนะครับ หรือ unit Bilgewater ห้า ตัวนะครับที่เลเวลเจ็ด Tahm Kench ครับคือใช้เหรียญ Silver Serpent ทั้งหมด ห้าร้อย เหรียญนะครับ เราจะได้ Tahm Kench มา unlock เนอะโดยตัว role ของตัว trait นี้เนี่ยก็จะมีเป็นแท้งสามตัวครับ มี Attack Fighter เป็น Graves Gangplank มี Magic Assassin เป็น Fizz มี ตัวเวทเป็น Twisted Fate ตัว Attack Caster ครับหรือตัว เอ ดี ได้ skill เป็น เอ็ม เอฟ เนอะซึ่งที่ผมเห็นคนเล่นส่วนใหญ่ผมเห็นเป็น Miss Fortune นะครับกับ Fizz ก็คือชอบเล่นเป็น Fast แปดอะแต่ผมก็เห็นคนที่เล่นเป็น Graves กับ Twisted Fate reroll ก็มีนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็น skill คู่หูเนาะ trait ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Bruiser ครับหรือว่า trait tank อีกอันหนึ่งของเซตนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าให้พูดง่ายๆก็คือ Heavyweight แหละครับทีมของคุณจะได้รับเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยครับและก็ถ้าเป็นตัว Bruiser จะได้พวกเปอร์เซ็นต์เลือดมาด้วย ก็คือ Heavyweight นั่นแหละ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ แต่ว่า unit ของ Bruiser มีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ แต่มีตัวที่ต้องใช้ Unlock ถึง สี่ ตัวนะครับ มีตัวของโคบุโกะนะครับที่จะต้องรวมดาวตัวละครของ Brawler Yordle หรือว่า Invoker ให้ครบ หก ดาวครับ มีวิฟเพโรครับที่จะต้องเปิดตัว Void ทั้งหมด แปด turn ครับเพื่อที่จะล็อกออกมา มีตัวของ Tahm Kench นะครับที่จะต้องใช้ ห้าร้อย เหรียญนะครับสำหรับตัวของ Bilgewater มี Volibear นะครับที่จะต้องขึ้นเลเวลแปดแล้วก็ต้องทำ unit สักตัวหนึ่งครับที่มีเลือดมากกว่า สามพันแปดร้อย หน่วยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็น trait tank นะครับจะเว้น Volibear ที่เป็น fighter เนอะ trait ต่อมานะครับจะเป็นดาคินกับชูริมาครับซึ่งผมเอามารวมในหน้าเดียวกันเฉยๆเนอะตัวของดาคินนะครับจะมีตัวละครทั้งหมด สอง ตัวครับคือเอทร็อกซ์กับซาเฮนนะครับความสามารถของ trait เนี่ยก็คือถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีพวกเกี่ยวกับการดูดเลือดเข้ามานะครับเราจะเห็นว่ามี สาม ขั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีเราจะ unlock อีกขั้นหนึ่งเนี่ยคือการที่เราต้องมีไอเทมโบราณนะครับมันจะเป็นไอเทมโบราณใหม่นะครับที่จะทำให้ติด trait ดาคินได้อีกอันหนึ่งเนาะก็จะเป็น สาม พอดี ซึ่งตัวละครของดาคินเนี่ยมันต้องใช้วิธีการ unlock ถึงทั้งคู่เลย โดยตัวของ a t r o x วิธี unlock คือการที่เราจะใส่ตัวละครสักตัวหนึ่งครับและทำค่าดูดให้มันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงจะต้องเลเวลแปดด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของไซเฮนนะครับวิธี unlock คือเราต้องมีฮีโร่เมนของชินเฉานั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าเราวางชินเฉาสามดาวไปเวลา ห้า ตาเนี่ยครับมันจะถูกแปลงร่างไปเป็นตัวของไซเฮนนั่นเอง trait ถัดมาครับจะเป็นชูริมาครับซึ่งเป็น trait ที่สามารถทำ trait ลุงได้ในเซตนี้นะ โดยตัวของชูริมาเนี่ยครับจะมีทั้งหมด สี่ ตัวครับคือนาซัสเรเนกตันอาเซียแล้วก็เซราดนะครับโดยความสามารถของ trait ชูริมาเนี่ยครับก็คือทุกๆวินาทีนะตัวชูริมาเนี่ยครับมันจะได้ attack speed สองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รีเลือดวิละยี่สิบ รวมถึงนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อ combat เริ่มต้นเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์พวกนี้เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น max เลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เกราะต้านทานเวท และขั้นสุดท้ายคือขั้นลุงครับคือ Ascent เป็น Godhood นะครับหรือว่ากลายร่างเป็นร่าง Godhood นั่นแหละเป็นแต่ว่าต้องใช้เวลาทุกๆสามวินาทีนะครับมันจะค่อยๆกลายร่างทีละตัวนะครับโดยตัวของ trait นี้นะครับมีตัวละครที่ถูกล็อกอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นนาซัสเรนตันแล้วก็เซรานะครับซึ่งวิธีการที่เราจะ unlock ตัวต่างๆได้คือเราต้องมีตัวของอาเซียก่อนอย่างแรกเลย ซึ่งอาเซียเป็นตัว ห้า บาทนะครับ โดยเมื่อเรามีอาเซียเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่า quest ของเรเนกตันนาซัสแล้วก็เซราเนี่ยจะเกิดจากตัวอาเซียอยู่บนบอร์ดนะครับเรเนกตันวิธีการ unlock คือการชนะติดกันนะครับไม่ว่าจะเป็น สอง สาม หรือ สี่ นาซัสคือการแพ้ สอง สาม หรือ สี่ ครับ และเซราดเป็นการชนะสลับแพ้นะครับ ซึ่งไอจำนวนรอบที่ผมบอกว่า สอง สาม หรือ สี่ เนี่ย คือมันขึ้นอยู่กับว่าเรา unlock หรือยังนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าผม unlock ตัวละครไม่ได้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะอาจจะเป็นว่าผม unlock เรเนกตันตัวแรกนะครับ เงื่อนไขแรกของเรเนกตันคือการชนะ สอง รอบนะครับ ถ้าผม unlock เรเนกตันปุ๊บ quest ตัวถัดๆมาก็จะยากขึ้นนะครับ อย่างเช่นนาซัสก็จะถูกขึ้นไปเป็นขั้นที่สองนะครับ ก็คือเราจะต้องแพ้ สาม ตา แล้วก็เซราก็คือจะต้องชนะแพ้สลับกัน สี่ รอบนั่นเองนะครับอืมอันนี้คือความยากของการทำชูริมาลุงเนอะ trait ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Defender นะครับหรือว่าเรียกว่า trait tank อีกอันหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราลองอ่านนะครับตัวของ trait เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ Sentinel เซตนี้นะครับก็คือจะให้ทีมของคุณเนี่ยเพิ่มเกราะและต้านทานเวทแต่ว่าตัวที่เป็น Defender จะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือ Sentinel เลยเนอะโดย trait นี้จะมีตัวที่ล็อกอยู่ทั้งหมด สาม ตัวครับคือตัวของเคนเนนครับดาเรียสแล้วก็ไซรัสเนอะตัวของเคนเนนก็คือทำดาวตัวละครให้ครบ แปด ดาวนะครับโดยที่จะต้องเป็นตัวไอโอเนียยอร์เดลหรือว่า Defender นะครับตัวของดาเรียสคือการที่เราต้องการให้เดรเวน drop หนึ่งโกก็คือเราจะต้องเล่นเดเวนลงไปบนบอร์ดนะครับแล้วก็ให้มัน drop เงินนะซึ่งเดเวนมันมีความสามารถในการที่ยิ่งฆ่าถ้าเราฆ่าถึงจุดหนึ่งมันจะ crash เงินให้เรานั่นเองแล้วก็ไซรัสก็คือที่เราเคยบอกไปครับก็คือขายพวก เจ โฟร์ กาเวนลักเนาะแล้วก็ตัว role ก็จะเป็นแทงค์ซะส่วนใหญ่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็มี Magic Fighter เป็นไซรัสแล้วก็ตัว Fighter กายภาพเป็นไว้เนาะ trait ถัดมานะครับจะเป็นตัวของเดมาเซียเนอะซึ่งตัวเดมาเซียมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับซึ่งความสามารถของ trait เดมาเซียเนี่ยครับก็คือเมื่อทีมของเราเนี่ยครับลดเลือดหรือว่าเลือดหายไปทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะทำการแรลลี่ครับหรือว่าเรียกรวมพลนะครับแล้วก็ลด mana ของตัวละครที่ใช้ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงจะได้รับเกราะและต้านทานเวทด้วยเนอะอันนี้คือความสามารถของ trait เนอะแล้วก็คิดว่าเป็น trait ที่มี trait ลุงเลยนะครับเพราะว่ามีขั้น สิบเอ็ด ด้วยแต่น่าจะเปิดโคตรยากเลยส่วนตัวในเดมาเซียนะครับก็จะมีแท้งส่วนใหญ่ถึง ห้า ตัวครับแล้วก็มี caster เป็นตัวของลักซ์แล้วก็โซนาแล้วก็มีตัว เอ ดี นะครับเป็น marksman อย่างตัวของเวนโดยตัว trait นี้ต้อง unlock ทั้งหมด สอง ตัวครับคือป๊อปปี้แล้วก็ตัวของกาลิโอเนอะป๊อปปี้เกิดจากการที่เราเอาตัวเดมาเซียหรือว่ายอร์เดอร์ไปสู้นะครับและใส่เทมทั้งหมด สอง ชิ้นส่วนกาลิโอคือเกิดจากการที่เราทำตัวเดมาเซียรวมดาวกันทั้งหมด สิบสอง ดาวนะครับ trait ต่อมานะครับจะเป็น Disruptor นะครับ Disruptor เนี่ยมีทั้งหมด หก ตัว ซึ่งความสามารถของมันคือเมื่อ Disruptor ใช้ skill นะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะชื่อว่า Dazzle ครับซึ่งสถานะ Dazzle เนี่ยจะทำให้ตัวละครศัตรูที่ติดสถานะเนี่ยทำความเสียหายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์และก็ทำให้ตัวละคร Disruptor เองครับทำความเสียหายใส่ตัวละคร Dazzle แรงขึ้นด้วยนะครับซึ่ง role ของ trait นี้ก็จะมี Magic Caster สาม ตัว Magic Fighter สอง แล้วก็ Magic Marksman เป็นตัวของอาเซียนะครับก็คือไม่มีแทงเลยนั่นเองก็น่าจะเป็น trait ที่เอามาประกอบนะครับเอามาใส่แค่สี่ตัวหรือไม่ก็สองเอามาแบกนะ trait นี้มีตัวล็อกอยู่สองตัวครับคือเกวนกับเมลเนอะเกวนคือการเก็บ ยี่สิบ soul นะครับซึ่ง soul เนี่ยมันเกิดจากตัวของ trait อีกอันหนึงนะครับชื่อว่า Shadow Isle นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในอนาคตเมลคือการที่ต้องทำ Ambessa สองดาวพร้อมใส่หนึ่ง item แล้วก็ไปตายนะครับโอเคไหม trait ต่อมาครับคือ Freljord ครับเป็น trait ที่มีตัวละครหมด เจ็ด ตัวครับโดยความสามารถของ trait นะครับก็คือจะ summon เสาน้ำแข็งออกมาครับซึ่งเสาน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวาง unit ไว้ข้างหน้า มันจะได้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าวางไว้ข้างหลังมันจะได้เป็น damage amp แทนนะครับ อ่ะ อันนี้ความสามารถของเสา ซึ่งตัวละครใน trait นี้ก็จะมี Magic Caster Tank แล้วก็ Fighter แล้วก็ Marksman เนอะซึ่งผมคิดว่าตัวแบกมันก็คงเป็นลิซันดรานะครับแทงก็คงเป็นบรอมนะ แล้วก็มีlate game คือวอลลีแบร์มาช่วยแบก สิ่งที่เราต้องล็อกใน trait นี้ครับคือทีนาเมียแล้วก็ตัวของวอลลีแบร์ทีนาเมียเกิดจากการที่เรา add ลงไปสู้พร้อมใส่ item สองชิ้น แล้วก็วอลลีแบร์เกิดจากการที่เราขึ้นเลเวลแปดแล้วก็ มีเลือดมากกว่า สามพันแปดร้อย นั่นเอง อันถัดมาครับคือ trait ที่ชื่อว่า Gunslinger ครับ ตัว Gunslinger มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ก็น่าจะเป็น trait ที่มีแต่ตัวยิงล้วนเลย ความสามารถของ trait ก็คือตัว Gunslinger จะรับ เอ ดี มาเลยนะครับตั้งแต่แรก รวมถึงนะครับเมื่อตีครบ สี่ นัดจะสร้างโบนัสความเสียหายเข้าไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ที่ผมคิดว่า trait มันน่าจะมีแต่ตัวตีนะครับ ก็จะมี fighter สองตัวมี marksman หนึ่งตัว caster หนึ่งตัวแล้วก็ specialist นะครับ ซึ่งตัวแบกก็น่าจะขึ้นอยู่กับ patch ว่ามัน buff ตัวอะไรมานะครับ แล้วก็ unlock ก็จะมีตัวของ Grave ครับ แล้วก็ T-Hex เนอะซึ่ง Grave เราเคยพูดไปแล้ว ส่วน T-Hex เนี่ยคือเราต้องเล่นตัวของ Piltover รวมกันได้ เก้า ดาวนะครับ ก็จะเป็นอีก trait หนึ่งนั่นเองเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ trait ต่อมานะครับจะเป็น trait Invoker ครับ มีทั้งหมด แปด ตัว ความสามารถของ trait คือการที่ทีมของเราจะได้ mana regen หนึ่งหน่วย โดยที่ตัว Invoker จะรับ mana regen เพิ่มขึ้นจากทุกแหล่งนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะ slam Shojin blue buff ถ้าเราตีได้ mana มันก็จะได้ mana เพิ่มขึ้นจากตัวนั้นไปอีกอะไรประมาณนี้ ตัว role ในเกมของ Invoker จะเป็นตัว caster เวทซะส่วนใหญ่นะครับ มีแท้งแค่ตัวเดียวคือโคโบโกะเนอะก็คือไม่ได้กะให้เรามาเล่นแบบเปิด แปด ตัวแหละ อยากให้เราเปิดแค่ สอง เปิดแค่ สี่ ประมาณนี้ โดยมีตัวละครต้อง unlock ทั้งหมด สาม ตัวครับ คือโอเ n นาครับ ต้องเล่นตัว Piltover สาม ตัวหรือมากกว่า มีตัวของเลอบองครับ ที่เราจะต้องใส่ไซออนพร้อมกับไอเทม สอง ชิ้น มีตัวของโคโบโกะนะครับที่เราจะต้องใส่ตัว Brawler Yordle หรือว่า Invoker และรวมดาวให้ครบ หก ดาวนั่นเอง trait ถัดมาครับจะเป็นตัวของ Ionia ครับซึ่ง trait นี้จะค่อนข้างพิเศษครับในแต่ละเกมเนี่ยครับมันจะมีเส้นทางให้เราเลือกเดินนะครับซึ่งตัวเกมจะสุ่มให้เรา ก็จะมีทั้งหมด ห้า เส้นทางครับ คือ Path of Spirit Path of Generosity Path of Enlightenment Path of Transcendence แล้วก็ Path of Precision นะครับทั้งหมด ห้า เส้นทางเลย ตัวของ Path of Spirit นะครับก็คือตัว Ionian เนี่ยจะได้รับโบนัส เอช พี แล้วก็เมื่อตัวละครใน trait ไล่ skill ครับจะได้รับ เอ ดี และก็ เอ พี นั่นเองครับที่ stack ในตานั้นเนอะแล้วก็ Path of Generosity ครับทุกๆการฆ่า สาม ตัวนะครับ ตัวละครที่อยู่ใน trait Ionian เนี่ยจะมอบเงินให้เรา หนึ่ง บาทนะครับ ซึ่ง Ionian เนี่ยจะได้รับ เอ ดี แล้วก็ เอ พี เพิ่มขึ้นตามเงินที่เรา drop มานะครับจากการเล่นตรงนี้ ผมคิดว่านี้น่าจะเก่งป่าวะผมก็ไม่เคยเห็นในเกมจริงเหมือนกัน Path of Enlightenment นะครับ Ionian จะได้รับ เอ ดี แล้วก็ เอ พี นะครับขึ้นอยู่กับเลเวลของคุณ และก็เมื่อจบการต่อสู้นะครับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เนอะ Path of Transcendence นะครับ Ionian จะได้รับเลือดนะครับ และก็จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มเข้าไปนะครับ และก็ตัวละครถ้า สาม ดาวก็จะได้รับ stat ตัวนี้มากยิ่งขึ้น Path of Precision ครับ ตัวของ Ionian Skill สามารถ Critical ได้นะครับ แล้วก็เมื่อตัว Ionian เนี่ย cast skill นะครับ ก็จะได้รับตัวของ เอ ดี แล้วก็ เอ พี เพิ่มเติมเนอะโดยตัว trait ของ Ionia เนี่ยครับจะมีทั้งหมด สิบ ตัว ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สาม ขั้นนะครับเป็น สาม ห้า เจ็ด นะครับ แล้วก็เหมือนจะมี สิบ ด้วยที่เป็นลุง แต่เหมือน สิบ นี่ต้องหยิบ augment นะครับ ถึงจะสามารถทำลุงได้นะครับ ตัวที่ unlock นะครับจะมีตัวของ Kennen Sett แล้วก็ Yone เนอะ Yone วิธี unlock คือเราต้องมียาโสสามดาวนะครับเซตคือเราต้องวางตัวละครไว้แถวหน้าตัวเดียวนะครับ แล้วก็ อยู่ที่เลเวลแปดนะครับถึงจะ unlock เซตเนอะก็ค่อนข้าง unlock ง่ายนะครับสำหรับตัวของเซตนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น trait High Risk High Return ของเซตนี้ครับอย่าง Ixtal ครับ ซึ่งมีตัวละครทั้งหมด หก ตัวครับ โดยตัวของ trait Ixtal เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือมันจะมี quest มาให้นะครับ เมื่อเราเปิดและสิ่งที่เราต้องทำคือการทำ quest นะครับ แล้วก็เอาแต้มให้เราได้นะครับ หรือสิ่งที่เรียกว่า Sun Shard เนี่ยไปแลกของนะครับ แต่ที่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ผมไม่เคยเล่นเองเลยนะตอนที่ test นะครับ โดยตัวของที่ต้อง unlock เนี่ยก็จะมีสกาเนอร์นิดาลีแล้วก็บล็อกเนอะสกาเนอร์ครับคือใส่ตัวละครที่ไม่ใช่แทงครับและใส่กากอยให้มันครับ อันนี้นี่เป็นสิ่งที่แปลกมาก ไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะครับ มีนิดาลีครับที่ใส่ตัวละคร สอง ดาวอย่างนิโกะนะครับเข้าไปต่อสู้ด้วย ตัวของบล็อกครับเกิดจากการที่เราเก็บแต้ม Ixtal ได้ ห้าร้อย แต้มนะครับ หรือว่าแต้มของ trait นั่นเอง trait ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Juggernaut ครับ ถ้าให้ผมพูดก็คือ trait เดียวกับเซตที่แล้วเลยนะครับ ก็คือได้รับทนทานเพิ่มขึ้นเมื่อเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ Juggernaut ตายจะฮิวเพื่อนเหมือนเดิมเลยไหมเหมือนเดิมนะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท้งนะครับ แต่ว่ามีตัวที่เป็น fighter อย่างชิวาน่านะครับ แล้วก็มีซิงอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็จะหน้าตาคล้ายๆกับเดิมอะเนอะเซตที่แล้วก็คือลีซินทีนี้ก็ชิวาน่านะครับ เออ ประมาณนี้คล้ายๆกันนะครับสำหรับตัวของ Juggernaut นะครับ โดยตัวที่ต้อง unlock จะมีตัวของป๊อปปี้กับซิงเนอะป๊อปปี้ผมน่าจะเคยอธิบายไปแล้ว ส่วนวิธี unlock ของซิงเนี่ยก็คือได้รับ damage สามสิบ หน่วยครับ แล้วก็เล่นตัวซอนตี้สี่ตัว หรือว่าเล่น Juggernaut สี่ตัวนะครับ คือต้องเลื่อนรถก่อนจะ unlock มันออกมานะครับ trait ต่อมานะครับจะเป็น trait Long Shot ครับ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทรงคล้าย sniper นะครับ ก็คือยิ่งระวางไกลเนี่ยมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ คือ sniper เลยนั่นเอง ก็คือบวก damage แอมยิ่งไกลยิ่งแรงขึ้น เออ มีตัวละครทั้งหมด หก ตัวครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นตัวตีไกลอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เรารู้กัน โดยตัวของเลือก unlock จะมีทั้งหมด สอง ตัวครับ คือตัวของไคสาและซิก ไคสาเกิดจากการที่เราเอาตัว Long Shot ใส่เข้าไป และใส่ item สาม ชิ้นนะครับ และเอาไปสู้ แล้วก็ต้องเลเวลแปดด้วยนะครับ ถึงจะ unlock ไคสาก็คือเราอาจจะต้องไปแพ้หนึ่งตาแหละถ้าพูดกันตามตรง แล้วก็ตัวของซิกนะครับ ที่เราจะต้องใส่ตัวยอร์เดอร์หรือว่าซอนไนท์ที่ใส่ item สาม ชิ้น แล้วก็เลเวลเก้านะครับ เพื่อล็อกมันออกมา trait ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Noxus ครับ มีทั้งหมด แปด ตัว trait นี้จะเป็น trait summon ของเซตนี้นะครับ เมื่อที่ศัตรูเสียเลือดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเรียกตัวของอาราคารออกมานะครับ ซึ่งก็จะมาช่วยตัวละครเรา ซึ่งเก่งขึ้นตามดาวของตัวละคร Noxus นะครับก็อย่างที่เรารู้กัน แล้วก็มีถึงขั้น สิบ นะครับ ก็คือมีถึงลุงนั่นเอง โดยตัวใน trait นี้มันก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะครอบคลุมทุกอย่างนะครับ อย่างที่เรารู้กันในพวก trait สุดสายมันมักจะมีตัวแท้งตัว damage ตัวอะไรครบนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวแบก โดย trait นี้เนี่ยจะต้อง unlock ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มีตัวของดาเลียสที่เกิดจากการที่ให้เดเวน drop เงินที่ผมอธิบายไป เลอบองครับที่ต้องใส่ไซออน ผมก็น่าจะเคยพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของเมลครับ ซึ่งเราต้องเล่นแอเบซ่าสองดาวและถือ item ด้วย หนึ่ง ชิ้นแล้วก็มันไปตายนะครับ ซึ่งก็คงไม่แปลกสำหรับ trait น็อกซัสถ้าเราเล่นมันมา เพราะว่าเราคงต้องเล่นแอเบซ่าอยู่แล้วเนะแล้วก็ใส่ item อยู่แล้วนะครับ ถ้าถามผมข้อดีของมันก็คงเป็นเราสามารถการันตีว่าเราจะสามารถเปิดเจ็ด Noxus ได้แน่ๆนะครับสำหรับ trait summon ซึ่งถ้าเราคิดมันเหมือนเจ็ด Mech ที่เราต้องมานั่ง high roll หาโยเนะแต่ไอ้นี่เราไม่ต้อง high roll หาโยเนะเพียงแค่เราหาแอมเบซ่าสองให้เจอแล้วปล่อยมันตาย ก็ เรียกว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับ ผมว่าก็เป็นไอเดียที่เหมือนจะดี แต่ก็อาจจะทั้งดีทั้งแย่เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าตอนที่เล่นจริงๆมันจะเป็นยังไงเนาะ trait ต่อมาครับจะเป็นตัวของ Piltover ครับ Piltover มีทั้งหมด หก ตัว ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยครับคือมันจะสร้างตัวของ Invention ครับหรือว่าไอสิ่งประดิษฐ์ออกมา ซึ่งมันอยู่ข้างขวาของบอร์ดแอนเนี่ยมันจะไม่อยู่บนบอร์ดเรานะครับ เป็นแค่ของ support เฉยๆ ซึ่งมันจะเกิดการ trigger หรือว่าเกิดการทำงานนะครับ เมื่อผ่านไป แปด วินาที โดยมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาอะไรนะครับ ซึ่งที่ผมได้เห็นก็จะมีแบบว่าจับศัตรูที่ทำ damage เยอะสุด สาม ตัวเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นแบบว่าของที่จะมาช่วยนะครับ หรือว่าที่อันอาจจะแบบเร่ง attack speed ให้เพิ่มค่าเกราะหรือว่า heal ให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ โดย trait นี้จะมีตัวที่ต้อง unlock สองตัวครับ คือ Orianna แล้วก็ T-Hex นะครับ ก็คือต้องใช้การเปิด Piltover แล้วก็ทำดาวนั่นเอง trait ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Quick Striker นะครับ ซึ่งถ้าเราเคยเล่น Set สิบสาม มาก่อนก็น่าจะคุ้นชินกันดีนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวครับ ความสามารถของมันก็คือได้ Attack Speed นะครับ และเมื่อตัวของ Quick Striker นะครับโจมตีศัตรูและศัตรูเนี่ยมันเลือดยิ่งหายไปเยอะมันก็ยิ่งตีเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งตัว role ของมันก็จะเน้นเป็นตัว carry นั่นเองก็จะมีตัวของ Attack Marksman Hybrid Fighter Attack Fighter แล้วก็ Magic Specialist นะครับ โดยตัวที่ต้อง unlock มีแค่ Warwick ตัวเดียวครับ ซึ่งขั้นตอนการ unlock คือการทำ Jinx สองดาว แล้วก็ไวสองดาวนะครับสำหรับตัวของ Warwick เนาะ trait ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Shadow Isles ครับที่เราได้พูดกันถึงเรื่องการเก็บตัวของ soul นะครับหรือว่าวิญญาณเนาะซึ่งความสามารถของมันเนี่ยครับก็คือเมื่อแชมเปี้ยนอะไรก็ได้ตายนะครับไม่ว่าเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขามันจะ drop สิ่งที่เรียกว่า soul ครับหรือว่าวิญญาณนั่นเอง ซึ่งตัว soul นะครับมันจะไปอัปเกรดตัวของ Shadow Isles ให้ skill ของตัวละครมันเก่งขึ้น ซึ่งตัวละครแต่ละตัวใน trait Shadow Isles มันก็จะมีตัวที่เอามาคูณกับค่า soul นะครับอย่างเช่นตัวของ Viego ยิ่งเก็บ soul เยอะยิ่งตีเร็ว ตัวของ Gwen จะทำให้ตัวละครมัน cast Snipe มากขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องไปอ่านลึกๆจากตัวของ skill อีกทีเนาะ อันนี้คือที่ผมจำได้นะครับ แล้วก็รวมถึงตัว trait มันก็จะให้ตัวของพวก เอ ดี แล้วก็ เอ พี ด้วยนะครับ วิธี unlock นะครับใน trait นี้จะต้อง unlock ทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะครับ ทั้งที่มีตัวละครเพียง ห้า ตัว โดยเงื่อนไข unlock ถ้าเราต้องการ Yorick ครับ เราต้องเล่นตัวของ Viego สองดาวนะครับ แล้วก็ถือ สอง item ด้วย แต่ว่าตัวที่เหลือคือการที่เราเก็บ soul เรื่อยๆนะครับ ก็คือเราแค่เปิด Shadow Isles มาเริ่ม เดี๋ยวเราก็จะได้เอง ประเด็นคือเราก็ต้องมี Yorick นะครับ ไม่งั้นเราก็จะยังไม่เริ่มเก็บ soul ดังนั้น Shadow Isles ไม่สามารถ force ได้นะครับ เราต้องมี Viego สองดาวถือ สอง item เพื่อล็อก Yorick แล้วพอได้ Yorick เราถึงจะทำให้ trait มันเก่งขึ้นได้ด้วยการไป unlock Gwen unlock Kalista แล้วก็ Thresh นะครับ ก็เป็นบอร์ดที่ค่อนข้างเงื่อนไขเยอะนะครับ เข้ายาก trait ต่อมานะครับคือตัวของ Slayer ครับ Slayer มีทั้งหมด แปด ตัวครับ ซึ่งความสามารถของมันก็คือจะได้รับดูดเลือดแล้วก็ Attack Damage นะครับ ซึ่งมันจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเลือดที่เราหายไปนั่นเอง ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัวของบอร์ด Slayer Set สิบสาม เนอะซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ก็จะเป็น fighter นะครับสำหรับ trait นี้ ซึ่งวิธีการ unlock ไอ้สามตัวนี้ผมน่าจะพูดไปก่อนอันนี้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tryndamere Yone แล้วก็ Aatrox เนอะ trait ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Targon ครับ Targon เนี่ยครับมันจะถูกขนานนามว่าเป็น traitless ครับ ซึ่งตัวละครมันจะเก่งขึ้นกว่าตัวละครทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มี trait มา buff ให้นั่นเองนะครับ โดยตัวละคร trait นี้จะมีตัวที่ต้อง unlock ทั้งหมด สอง ตัวครับ คือไดอาน่ากับ Aurelion Sol ซึ่งไดอาน่านะครับมันจะต้อง unlock จากการที่เราได้เลียวน่าสองดาว แล้วก็ใส่ไอเทม สาม ชิ้นไปสู้ ส่วน Aurelion Sol นะครับ unlock จากการที่เราใส่ Targon ห้า ตัว ซึ่งวิธีการเล่นที่ผมคิดไว้นะ ที่ผมว่ามันน่าจะเดือดเนี่ย คือเราอาจจะเล่นเป็น reroll เวลเจ็ด reroll เลียวน่าคู่โซอี้เราได้เลียวน่าสองไวหรือไหมอาจจะขึ้น สามสิบห้าเลียวน่าสองปุ๊บ เราได้ไดอาน่ามา พอได้ไดอาน่าเสร็จปุ๊บ เราอาจจะ high roll ทาริกไปได้ตัวหนึ่งตอนที่เรา roll เลียวน่าเราก็จะสามารถปุ๊บได้ออเรเลียนโซฟีอะไรประมาณนี้นะครับเราอาจจะได้เล่นออเรียนแต่เวลเจ็ดนะครับแบบไวจีอาจจะได้ สามสิบห้า แบบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด มี ห้า บาทแหละอ่ะอันนี้คือที่ผมคิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่านะ แต่ผมว่านี่น่าจะเป็นแนวทางการเล่นที่เขาคิดไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ต้องไปลองดูนะครับ trait ต่อมาครับตัวของ Vanquisher ครับ มีทั้งหมด ห้า ตัวครับ เป็น trait คล้ายๆกับตัวของ Executioner ครับ หรือว่า trait ที่ทำให้ตัวละครใน trait สามารถ skill ติด critical ได้นะครับ ก็จะเป็น trait ที่ให้ค่า cri แล้วก็ค่า damage cri ให้เรา โดย trait นี้มีตัวละครที่ต้อง unlock หนึ่งตัวนะครับ คือคาริสตานะครับ ที่ต้องเก็บ soul นะก็ที่เราบอกไปใน trait Shadow Isles นะครับ trait ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Void ตัวของ Void เนี่ยมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ซึ่งเหมือนเราจะต้องเน้นเป็นใส่ Void เยอะๆนะครับ เพราะว่ามียัน เก้า เลยนะ เป็น trait vertical นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถของตัว trait นี้ครับ มันจะได้รับ mutation ครับ mutation จะเป็นเหมือนกับว่าส่วนเสริมนะ เป็นเหมือนการกลายพันธุ์นะครับ ไม่นับเป็นไอเทมหนึ่งชิ้นเนาะ เป็นส่วนเสริมที่เมื่อเราใส่ให้ตัวละคร Void ตัวละคร Void มันจะเก่งขึ้น มันก็อาจจะมีบางอันที่แบบว่าช่วยเสริมความสามารถแบบเพิ่ม damage amp ให้ตัวละครตัวนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อืมที่ผมเห็นมานะ โดยที่แชมเปี้ยนหนึ่งตัวจะใส่ mutation ได้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็วิธีการถอดคือการเอาตัวละครลง bench ก็จะเป็นการถอด mutation ออกมา ก็จะเหมือนกับทำให้ตัวละครหนึ่งตัวมีไอเทมสี่ชิ้นได้นะครับ โดย trait นี้จะมีตัวที่ต้อง unlock ทั้งหมด สาม ตัวครับ คือไคสาริเพรอแล้วก็บารอนนาชอนะครับ ไคสาคือการใส่ตัว Long Shot ครับ แล้วก็ใส่สามไอเทม เอาไปสู้ในเลเวลแปดนะครับริเพรอคือใส่ตัววอยทั้งหมด แปด ตาสู้กับคน แล้วก็บารอนนาชอคือเลเวลสิบแล้วก็บวกด้วยวอยเจ็ดนะครับ ซึ่งตัวบารอนนาชอมันจะกิน สอง สล็อตนะครับ ก็จะทำให้มันกลายเป็นตัวของวอยเก้านั่นเองนะครับ แล้วก็บารอนเป็นตัว เจ็ด บาทนะครับ เก่งด้วย trait ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ Warden ครับ Warden เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดตรงๆนะครับ มันคือ Protector ในเซตที่แล้วครับ แต่ความสามารถเปลี่ยนไปนิดนึง เมื่อตัวของ Warden นะครับ เลือดลดเหลือ เจ็ดสิบห้า และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะมอบเกราะเป็นเลือดให้เรานะครับ ขึ้นตาม max health เรา ก็คือเหมือน Protector เนอะแต่ Protector มัน proc ครั้งเดียว แต่นี่ proc สองรอบ โดยตัวที่ต้อง unlock จะมี Yorick กับ Thresh นะครับ ซึ่งผมก็น่าจะพูดไปแล้วนะ อันนี้อยู่ใน trait ตัวของ Shadow Isles ทั้งคู่เลยนะ เออ มานี้ครับ trait ต่อมานะครับจะเป็น Yordle ครับ หรือว่า trait reroll ในเซตนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ความสามารถทรงคล้ายๆกับ The Crew นะครับ แต่ว่าต่างกัน เมื่อเราเปิดที่สองนะครับ ตัว Yordle เนี่ยจะได้รับ เอช พี แล้วก็ได้รับ Attack Speed นะครับ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นเมื่อมัน สาม ดาว ซึ่งไอตัว stat นี้ก็คือได้นับทุกตัวเลยนะครับ คือยิ่งเราใส่ Yordle เยอะก็จะยิ่งได้รับ เอช พี Attack Speed เยอะขึ้น แล้วก็ที่ สี่ นะครับ shop อันแรกเนี่ยมันจะ drop ตัว Yordle มาให้เราการันตีเลย หนึ่ง ตัวครับ ที่ หก จะได้รับฟรี reroll สองรอบนะครับต่อตา และที่ขั้นที่ แปด จะได้รับตัวของ Yordle Grab Bag นะครับ หรือว่าได้เป็นถุงไอเทมที่จะ drop พวกไอเทม drop พวก loot อะไรมาให้เรานะครับ ก็จะเป็น trait ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ มีตัวแท้งมีตัว assassin มี caster มีตัวแบกนะครับ โดย unlock ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ trait นี้ มี Poppy Fizz Veigar แล้วก็ Ziggs เนอะ Poppy คือลง Demacia หรือ Yordle ที่ใส่ สอง ไอเทม Fizz คือใส่ Yordle ห้า ตัวหรือ Bilgewater ห้า ตัวเลเวลเจ็ด Veigar คือใส่ Rabadon's Deathcap สอง อันเอาไปสู้ แล้วก็ Ziggs คือใส่ Yordle หรือว่า Zaunite ที่ใส่ สาม ไอเทมและเลเวลเก้านะครับอืมและ trait สุดท้ายครับจะเป็นตัวของซอนครับ ซึ่งตัวของซอนมีทั้งหมด แปด ตัวครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อผ่านไป สี่ วินาทีครับ ตัว Zaunite จะเข้าสู่สถานะ Shimmer Fuse ครับ ซึ่งจะได้รับทนทาน สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงตีเร็วขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะลดลงในระยะเวลา สี่ วินะครับ ซึ่งเมื่อสถานะ Zaunite ติดไปเนี่ย มันจะมี cooldown อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่มันจะติดสถานะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิด สาม ก็จะเป็น สี่ วินั่นเอง ถ้าเราเปิด ห้า ก็จะมีเรื่องการ heal มาช่วยเสริมให้ เมื่อเราเปิด เจ็ด ก็จะ refresh เร็วขึ้นเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงได้โบนัสมากขึ้นด้วยนะ ซึ่งตัวของคลิปนี้ผมจะครอบคลุมให้เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะขาดพวก skill ตัวละครนะครับให้เราลองไปหาดู แล้วก็อาจจะมี unlock บางตัวที่ไม่ได้เอามานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวของ Ryze นะครับที่ผมบอกไป แล้วก็อาจจะมี Bard อีกตัวหนึ่งมั้งน่าจะขาดมา สอง ตัวนะครับที่ผมขาดไปในคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็ลืมครับฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปถัดไปจะเป็นคลิป showcase ตัวของ gameplay ที่ได้ชูริมาลุงนะครับ ก็สามารถกดติดตามเพื่อรอดูกันได้นะครับ เราเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย